สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้มยำปลาช่อนแดดเดียวนะคะ นี่ค่ะปลาช่อนนะคะ เห็นไหมคะเนื้อนะคะ ให้เขาสุกอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะ นี่ลงไปนะคะ อันนี้เราต้มให้เดือดนะคะ ดูนะคะ ลองชิมน้ำดูนะคะ อาจจะมีควันนะคะ จะมองไม่เห็นชัด ต้องส่งสูงๆนะคะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆ ต้องออกเปรี้ยวๆนะคะ ค่ะ เราใส่ผักไปเลยนะคะนี่ ใส่รวมนะคะ ผักอะไรมีก็ใส่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ คนไปนะคะ เรามีใบนั่นด้วยนะคะ เราใส่ใบกะเพราให้มีกลิ่นหอมนะคะ ดับกลิ่นเขานะคะ ดับกลิ่นปลาช่อนนะคะ นี่นะคะ มีพริกแล้วก็ใส่นะคะ ให้เขากลิ่นหอมลงไปในนี้นะคะ ใส่พริกป่นไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อมีกลิ่นหอมนะคะ ให้เขาเดือดอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราโรยพริกป่นไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดมากใช่ไหมคะ ไอ้นี่คือเนื้อปลาช่อนเลยนะคะ นี่คือเนื้อปลาช่อนแดดเดียวนะคะ บางทีเราเอาไว้นะคะ เราไม่อยากจะกินแบบทอดแล้วใช่ไหม เราเอามาต้มนะคะ รักษาอาหารนะคะ ได้ดีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มานะคะ ลองชิมดูนะคะ นี่นะคะ ร้อนๆนะคะ ใส่หัวหอมนะคะ อร่อย กำลังอร่อยนะคะ เราก็ใส่อะไรนะคะ น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียก หัวหอม ข่า ตะไคร้นะคะ ลงไปเครื่องปรุงรสนะคะ แล้วน้ำปลาร้าไปหน่อยนึงนะคะ ให้มีกลิ่นหอมและกลิ่นอร่อยนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็มีโหระพานะคะ ใบกะเพราค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับ